สาวป่วยเป็นแผลเรื้อรังเต็มตัวผมร่วงไปไหนต้องปิดหน้า คลุมตัวเพราะกลัวคนรังเกียจทุกข์ทรมานมากว่า 3 ปีอยากไปรักษากับดร.เฉลิมพล วันที่ 12 มิถุนายน 68 ผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังบ้านหลังหนึ่งในตำบลบ่อ อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีตามคำร้องขอจากนางสาววิสัญญาสยา โชติรัตติการกุล ช่างเสริมสวยพลเมืองดีว่าที่บ้านหลังนี้ มีผู้ป่วยคือนางสาว เพ็ญนภาหรือฝ้ายอายุ 28 ปีตามร่างกายคล้ายเป็นโรคติดเชื้อ มีแผลผู้พองพอแห้งเป็นคราบสีขาว ผมร่วงที่หูมีฝ้าขาว เป็นกระจุกคล้ายเชื้อรามือทั้งสองข้างเป็นแผลเรื้อรังคล้ายโรคสะเก็ดเงิน ต้องทุกข์ทรมานปวดแสบปวดร้อนนานกว่า 3 ปีไปหาหมอได้ยากิน และยาทาต้องรักษาตามสภาพอยากไปรักษากับดร.เฉลิมพลศักดิ์คำ หมอเทวดาของคนป่วยสะเก็ดเงินวันไหน ไปตลาดต้องเอาผ้าปิดหน้าคลุมตัวกลัวคนรังเกียจต้องทุกข์ทรมานทั้งร่างกายและจิตใจ ขณะที่นายณัฐวุฒิอายุ 39 ปีสามี ซึ่งดูแลภรรยาตลอดเวลาเผยว่าในวันที่ตัวเองมีปัญหา จนต้องไปรักษากับแพทย์จิตเวชนอนน้ำลายไหลก็มีน้องฝ้ายเป็นคนเช็ดคอยดูแลป้อนน้ำป้อนข้าวเมื่อเขาป่วยตนก็ดูแลเพื่อเป็นการตอบแทน นางสาวเพ็ญนภาบอกด้วยว่าวันนี้ตนอยากหาย เพราะอยากทำงานช่วยสามี ต่อมาทางผู้สื่อข่าว และพลเมืองดีได้นำรถพานางสาวเพ็ญนภาไปพบดร.เฉลิมพลซึ่งดร.เฉลิมพลตอบรับด้วยความยินดีเพียงแต่ต้องดูก่อนว่าเป็นโรคอะไรเพื่อวางแผนการรักษา